จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับรายการ The NewBie by NineStar Studios ค้นหาดาวดวงใหม่จากผู้สมัครกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คน เหลือเพียง เก้า คนสุดท้าย เพื่อมาแข่งขันในรอบ final ภายในงานได้รับเกียรติจากท่านคณะกรรมการอาทิคุณวันวันสิริพันธ์วงศ์สวรรค์ ประธานกรรมการบริหาร Nine Star Studio คุณนานินิจรี Interim ซี อี โอ Nine Star Studio ครูมิกผู้คร่ำหวอดในวงการ Dance Instructor and Choreographer และครูมอน คุณครูผู้ฝึกสอนให้กับ trainee idol ในคลาส Star Quality พร้อมแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง และผู้ที่คว้ารางวัลได้แก่ พรีมชุติมนต์กับรางวัล The Winner of the Newbie สองพันยี่สิบห้า เกรซพิมลพัฒน์กับรางวัล The Newbie Popular Vote และโฟวิลธีรพรกับรางวัล Nine Star Favorite โดยน้องๆจะได้เข้าร่วมงานกับโปรเจกต์ใหญ่ของ Nine Star Studio ต่อไปในอนาคต
สวัสดีค่ะ ชื่อโฟวิวนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพีมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเกรซค่ะ
กรรมการตอนแรกก็ก็ก็ง่วงๆแต่เหมือนแบบพอแบบถึงรอบตัวเองก็ตื่นเต้นตื่นเต้นแบบ มือสั่นไปหมดเลยแบบไหว้เวทีไม่หยุดเลย
อ๋อเออใช่ลืมไหว้เวที
นั่น
ของหนูก็ตอนแรกรู้สึกรู้สึกลุ้นนะคะ จริงๆไม่ได้คิดอะไรไว้เลยว่าแบบว่าใครจะชนะหรืออะไรเงี้ยเพราะเหมือนตลอดที่ผ่านมาทุกคนก็เหมือนเป็นเพื่อนกันแล้วเราก็ตั้งใจทำโชว์ของตัวเองให้ดีที่สุด ก็เลยแบบลืมเรื่องการแข่งขันไปอะไรเงี้ย ประมาณนั้น
เราตอบหมดเลย <laughs> ก็จริงๆคิดเหมือนคิดเหมือนทีมค่ะ คือตอนประกาศรางวัลหนูยัง เบลอๆอยู่เลย คือมันไม่อยู่ในคิวด้วยเนาะเราเลยแบบลืม part นี้ไปเหมือนเราโฟกัสกับโชว์ของเรา
ใช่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 
แล้วก็โชว์รวมเท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะ พอประกาศก็ความรู้สึกมัน lay back ว่าเฮ้ย เอ้าอันนี้คือเราแข่งนี่หว่าประมาณนี้ แต่ก็ตื่นเต้นแบบตอนรับรางวัลก็ ตอนนี้ก็ก็มือสั่น
สำหรับหนูตอนที่เขาเรียกชื่อหนูหนูหนูนึกว่าเขาซ้อมค่ะ
เออเห็นแต่ละคนอึ้งๆกันไปเลยแบบเอ้ย
ใช่หนูนึกว่าเขาซ้อมหนูก็เลย
ใช่ไหม
ใช่
แบบไปมองหน้าพี่กรรมการแล้วแบบจริงเหรอคะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าจริงหนูก็โอเครับรับก็ได้ค่ะอะไรอย่างงี้ใช่แล้วก็แบบเออตื่นเต้นพอพอเรากลับมาที่เดิมอุ๊ยเราได้รางวัลนะอะไรอย่างเงี้ย
ในก่อนหน้านี้แบบเราฝึกตัวเองมา เราคิดไหมว่าเออแบบจะมีวันนี้สำหรับเรา
หนูคิดว่าหนูอยากเข้ารอบค่ะแต่ว่าเรื่องเรื่องที่ว่าแบบเราจะได้เป็นผู้ชนะไหมอ่ะหนูไม่ได้คิดเอาไว้เลยเพราะว่าเหมือนพอมันอยู่ด้วยกันบ่อยๆมันอยู่ด้วยกันเก้าคนอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบมันเหมือนเป็นเพื่อนสนิทไปแล้วไม่ได้มองว่าเราแบบมาแข่งขันกันเหมือนที่น้องพิม
ไม่ได้คิดเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนตอนนั้นทุกคนโฟกัสแค่ว่าจะทำโชว์ตัวเองให้ดีด้วยเวลาแค่สั้นๆแบบประมาณหนึ่งเดือนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วแต่ละคนก็เหมือนมีภารกิจแบบบางคนเรียนบางคนแบบทำนู่นทำนี่ใช่ก็เลยโฟกัสตรงนั้นซะมากกว่า
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นคือ สำหรับหนูมัน เกินที่คิดไว้ตั้งแต่หนูเข้ามาในบ้าน The Newbie แล้ว ดังนั้นตรงนี้มันเหมือนเป็น ไม่รู้สิ
อะไรใหม่
เป็นเออประสบการณ์ใหม่
อะไรใหม่ๆ ใช่ค่ะ ก็ตื่นเต้น แล้วก็ตอนประกาศชื่อเกรซหนู หนูก็จริง ๆ หนูลอยตั้งแต่เขาพูดไปแล้วอะเออใช่ก็ตื่นเต้น
ๆเออเป็นรางวัล Nine Star Favorites Award ค่ะ ขวัญใจ Nine Star ก็ ก็น่าจะมาจากความพยายามของหนูด้วย ก็คือหนูก็เรียนเนาะแล้วก็ทำงานด้วย แล้วก็เรียนด้วย แล้วก็มาซ้อมด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเออเราเราดีใจที่ได้รางวัลนี้ เพราะว่าแบบอย่างน้อยการที่เราพยายามมันก็ไม่ได้ สูญเปล่า
อืม
ใช่ค่ะ
รางวัล The Winner ใช่ สำหรับหนูหนูคิดว่าเป็นเพราะแบบความพยายามของหนูเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านที่ผ่านมาหนูก็มีเวลาซ้อมน้อยด้วย แล้วก็เหมือนทาง แบบว่าเขาเรียกอะไรพี่ๆอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะเห็นด้วยว่าเออหนูแบบพยายามมากแค่ไหน พยายามแบบขยันซ้อมขยันถามพี่เขาด้วยว่าเออพี่คะซ้อมตอนไหนดีหรือแบบโชว์หนูต้องปรับอะไรอีกอะไรแบบเนี้ยใช่ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะ
อ๋อ รางวัล Popular Vote ค่ะ
ว่าเพราะอะไรเราถึงได้แบบรางวัลแบบ
ทำไมถึงได้
อ๋อ
โหวตมหาศาลขนาดนี้
obviously เอส เอ็ม เอส กับ
เป็นแสนเลยนะ
อะไรนะรีทวีตใช่ไหม
Retweet
เออ
เออ ก็หนูก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ก็อ่ารู้สึกขอบคุณ หมายถึงว่าพอพอมันกลับมาที่ back to reality ก็รู้สึก รู้สึกขอบคุณทุกๆคะแนนจริงๆ ทุกๆคะแนนแบบมีความหมาย คือหนูไม่ได้เตรียมสิ่งนี้มาหนู คือทุกๆคะแนนมีความหมายสำหรับหนูมากๆเลยค่ะ แล้วก็ อ่าหนูจะตั้งใจพัฒนาตัวเองต่อไป อยากให้มองว่านี่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นนะคะ ก็ขอบคุณที่ ทำให้จุดเริ่มต้นนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่มีความหมายมากๆสำหรับหนู แล้วก็เชื่อว่าสำหรับเป็นสำหรับนิวบี้ของทุกๆคนเลยค่ะ
ก็พวกเราจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะอย่างที่บอกค่ะที่พี่เกดบอกว่ามันคือก้าวแรก ก็มันน่าจะมีอะไรให้เราเรียนรู้แล้วก็พัฒนาอีกมาก ก็อยากให้ลองติดตามพัฒนาการของพวกเรา ไม่ใช่แค่พวกเราสามคนก็เป็นเพื่อนๆใน
ทุกๆคนเลย
ใช่ทุกๆคนเลย
ในรายการด้วยทั้งทุกๆคนเลยก็คือติดตามไปพร้อมๆกันว่าแบบ เราจะ
พัฒนาตัวเอง
improve ตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนใช่ค่ะ แล้วก็จะไม่หยุดพัฒนาแน่นอน
ใช่ ก็ขอฝากติดตามพวกเราทั้งสามคนแล้วก็เพื่อนๆในรายการ The Newbie นะคะ คือทุกคนเก่งมากๆ แล้วก็พยายามกันมากๆจริงๆ ทุกคนแบบตั้งใจทำโชว์กันมากๆ ใช่ค่ะ อยากให้ฝากติดตามดูการพัฒนาของพวกเราด้วย